สวัสดีค่ะน้องๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาล sriaranyothai ทุกๆคนนะคะ มาพบกับพี่พี่ฟอร์จูนอีกแล้วนะคะ วันนี้ตกเย็นแล้วอากาศก็เย็นสบาย วันนี้พี่ฟอร์จูนต้องช่วยคุณพ่อกับคุณแม่รดน้ำต้นไม้ในสวนค่ะ แล้วน้องๆล่ะคะช่วงเย็นอย่างนี้น้องๆทำอะไรกันบ้างคะ เวลาที่พี่ฟอร์จูนรดน้ำต้นไม้ทีไรพี่ฟอร์จูนนึกถึงบทอาขยานของช่วงชั้นที่หนึ่งในบทรักษาป่าตลอดเลยค่ะ น้องๆพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวพี่ฟอร์จูนจะท่องให้น้องๆฟังกันเองค่ะ เริ่มเลยนะคะ นกเอ๋ยนกน้อยน้อยบินล่องลอยเป็นสุขสิง คนขาวราวสำริงอากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่องฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้มีลำธารผู้คนไม่มีโรคนับเป็นโชคสุขสำราญอากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษา ป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน จบแล้วค่ะน้องๆอย่าลืมไปฝึกตามที่พี่ฟอร์จูนท่องด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวพี่ฟอร์จูนขอตัวไปรดต้นไม้ก่อนนะคะป๊าป๊าลาด้วย